ฮัลโหลสวัสดีนะคะท่าน อันนี้จะเป็น มะค่าโมงนะคะ มะค่าโมง หน้า12ยาว4เมตรนะคะ แล้วก็หน้า14ยาว5เมตรนะคะ แล้วก็หน้า15ยาว5เมตร แล้วก็หน้า19มีอยู่แผ่นนะคะ ยาว6เมตรนะคะ อันนี้นิชาจะขายรวมกันไปให้เลยนะคะสำหรับหน้า19หน้า19จริงๆนี่เราขายกันอยู่ที่ยกละ 45,000 นะคะสำหรับหน้า19นะคะ แต่นิชาจะขายตรงนี้ ค่าไป ในราคายกละ 35,000 นะคะ ยกละ 35,000 จะขายค่าให้ไปเลยนะคะ เพราะมันมีแผ่นเดียวนะคะ แล้วก็มีมะค่านะคะมะค่าแต้นะคะ อันนี้มะค่าแต้จะสวยมากเลย แล้วก็ มะค่าแต้จะแข็งกว่ามะค่าโมงนะคะท่าน นะคะ แข็งกว่า แข็งมากๆ แข็งยิ่งกว่าไม้แดงนะคะมะค่าแต้จะแข็งกว่าไม้แดง มะค่าแต้จะหนาอยู่ที่4เซนเลยนะคะ หน้า12ยาว6เมตรนะคะสำหรับมะค่าแต้นะคะ หนา4เซนนะคะ มะค่าแต้จะ สวยนะคะ ค่อนข้างจะสวย สวยแทบจะไม่มีไส้เลยนะคะสำหรับมะค่าแต้นะคะ มะค่าโมงชุดนี้ก็ สวยอย่างนี้เลยนะคะ มะค่าโมงชุดนี้ไม่มีไส้เหมือนกันนะสวยมาก นะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆทั้งหมด จะมีอยู่ สองตรงนี้นะคะ อันนี้มะค่าแต้แล้วนี่มะค่าโมงนะคะลูกค้า จะมีอยู่ทั้งหมด 2.8 ยกนะคะ 2.8 ยกชุดนี้นะคะ เราขายกันอยู่ที่ยกละ 35,000 นะคะ 35,000 ก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 98,000 นะคะลูกค้า 98,000 ทั้งหมดจะมีอยู่26แผ่นนะคะ ชุดนี้จะปูพื้นที่ได้อยู่ที่45 ตารางเมตรนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ มามองข้างๆคือสวยมากนะคะ ปูพื้นที่ได้45 ตารางเมตรนะคะสำหรับมะค่าโมงแล้วก็มะค่าแต้ชุดนี้นะคะ26แผ่นนะคะ นี่นะคะ เรามาดูช่วงข้างๆกันนะคะ ความสวยงาม เรามาดูไม้เราก็ ดูช่วงข้างนะคะ ลูกค้า นะคะช่วงข้างก็จะคือค่อนข้างจะสวยมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกตัวนะคะ โอเค ชุดนี้ สนใจก็ ทักนิชามาได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สวยมาก ความหนาอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า มะค่าโมง3เซนแล้วก็ เกือบ4 เซนก็มีนะคะนี่นะคะ เกือบ4 เซนก็มีอยู่แผ่นหนึ่งนอกนั้นจะเป็น3 เซนครึ่งนะคะ ลูกค้านะ ความหนาเขาจะอยู่ที่ประมาณ3 เซนครึ่งนะคะ3 เซนครึ่ง แล้วก็ส่วนมะค่าแต้ มะค่าแต้จะอยู่4 เซนเลยนะคะ ลูกค้ามะค่าแต้ค่อนข้างจะหนามากนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะสำหรับมะค่าแต้โอ้โหไม้ ชุดนี้เป็นไม้ที่แบบ แทบจะเป็นไม้ร้อยเลยนะคะ ลูกค้าขอ90%เลยนะคะลูกเนี่ยชุดนี้นะคะ สวยมากสวยจริงๆ ขอบคุณค่ะ